รถทำธุรกิจแบบ no money ได้นะครับ เว็บแรกก็จะเป็นตัว AliExpress นะครับ ซึ่งมีข้อมูลค่อนข้างครบนะครับ สินค้าที่ในคลาสเนี่ยก็จะมีสอนนะครับว่าเราจะเลือกสินค้าตัวไหนนะครับ อย่างเช่นตัวที่สร้างรายได้ง่าย ๆนะครับ สินค้าหมวดอุตสาหกรรมนะครับที่ผมชอบมากนะครับ ก็เอาเป็น safety shoe อย่างเงี้ยก็ได้ครับ อย่างเงี้ย นะครับ เราสามารถดึงสินค้าทั้งหมดนะครับ หรือเลือกดึงได้นะครับ เฉพาะสินค้าที่เราต้องการนะครับ ตัว รายละเอียดรูปภาพแล้วก็ราคาเนี่ยจะมาหมดเลยนะครับ จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ รวมถึงการเช็คสินค้าตลอดเวลาด้วยนะครับ ว่ายังมีสินค้าอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้สามารถกำหนดได้นะครับ ต่อไปนะครับเว็บที่2นะครับ เว็บนี้ก็ อยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับ ก็คือเว็บไซต์ ebay.com นะครับ มีสินค้าที่เราสามารถดึง ไปขายได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เช่นเราอาจจะอยาก ขายสินค้า สักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น ที่ลูกค้ารอได้นะครับ ปกติแล้วสินค้าที่ลูกค้ารอได้ก็จะอยู่หมวดพวกอุตสาหกรรมนะครับ หรือไม่ก็สินค้าที่ไม่ค่อยมีคนขายในบ้านเรานะครับ อาจจะเป็น อย่างตัวนี้นะครับที่ผมขายอยู่นะครับแบตเตอรี่ Analyzer เห็นไหมครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ย <laughs> แน่นอนครับในโลกออนไลน์หาค่อนข้างยากนะครับ เห็นไหมครับ คือสินค้าพวกนี้เนี่ยเราสามารถดึงไปลงเว็บไซต์เราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในกรณีที่เราจะดึงสินค้าทั้งหมดของผู้ขาย ท่านไหนก็แล้วแต่นะครับ เช่นเราอยากจะ ดูผู้ขายคนไทยสักท่านนึงนะครับ ที่เป็น power seller นะครับ อย่างเนี้ยเป็น top rate seller นะครับว่า เขาขายอะไรเราอยากจะนำสินค้าตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยนะครับ มาขายในเว็บไซต์เรา แน่นอนครับเว็บไซต์เราเนี่ยมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเพื่อทำตลาดต่างประเทศก็ได้นะครับ ตัวสคริปต์ผมก็สามารถทำได้นะครับโอเคครับตัวอย่างนะครับ เช่น ผู้ขายท่านนี้นะครับ โอเค อาจจะเป็นบิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมวดอื่นที่เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ หมวด Health and Beauty นี่แล้วกันโอเคนะครับ เรามาดู Top Rate Seller นะครับ สักคนหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนะครับ ง่ายๆนะครับ ปกติ Top Rate Seller เนี่ย ก็จะมี Store นะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ Visit Store เห็นไหมครับ โอเคครับ นี่คือสินค้าทั้งหมดของผู้ขายท่านนี้นะครับ เราก็สามารถนำสินค้าทั้งหมดเนี่ย ไปลงเว็บไซต์เราได้เลยนะครับ จะบวกราคาก็ไม่มีปัญหานะครับ เป็นการสร้างเว็บไซต์ขายสินค้าที่ง่ายมากๆนะครับ โอเคครับ ผมก็จะเริ่มจาก ก๊อปชื่อตัว Store นะครับ แล้วก็ ไปที่สคริปต์นะครับ แล้วก็ใส่ store name นะครับ จากนั้นก็กด Search ครับ
เมื่อกด search แล้วนะครับ สินค้าทั้ง 646 รายการนะครับ
เมื่อกด search แล้วนะครับ สินค้าทั้ง 646 รายการนะครับ ของผู้ขายท่านนี้ก็จะมาหมดเลยนะครับ หน้าที่เราก็ง่ายๆครับ ก็แค่ คลิกมันลงไปในเว็บไซต์นะครับ
ครับนี่เป็นตัวอย่างสินค้าหนึ่งตัวนะครับจริงๆแล้วเราสามารถเลือกทั้งหมดได้นะครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ โอเคครับ นี่เป็นตัวอย่างสินค้า 1 ตัวนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเลือกทั้งหมดได้นะครับ ผมขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คลิกดูรายละเอียดได้เลยครับ
ละเอียดนะครับ
ก็ จะเป็นรายละเอียดนะครับของผู้ขายที่เขาลงไว้นะครับ ก็จะมาหมดเลยเห็นไหมครับ
สินค้าจาก eBay
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของสินค้าจาก ebay นะครับ ที่เราสามารถนำมา เฉพาะรายสินค้าจากการ search หรือว่าจะมาทั้ง store ก็ได้นะครับ